Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เราไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศนะคะ จะมานั่ง sledding แบบนี้หรือว่าจะ skiing จะเล่นหิมะเนี่ยนะคะ สัมผัสกับความหนาวเนี่ยประเทศไทยกรุงเทพของเราเนี่ยมีให้สนุกกันแล้วนะคะ มากันได้เลยที่ Snow Town Bangkok ชั้น 5 ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยค่ะ อีกหนึ่งบรรยากาศที่หลาย ๆ คนชื่นชอบมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือช่วงเวลาที่หิมะโปรยลงมาเนี่ยแหละค่ะ แต่ในประเทศที่อยู่ในเขตอากาศหนาวเนี่ยบางทีนี่หิมะอาจจะตกจนมากเกินไปนะคะ ลักษณะเป็น white out นึกภาพออกนะคะ white out ก็คือเมืองเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวไปหมดเลย white out ค่ะ ก็คือการที่หิมะตกจนขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ตัวอย่างประโยคเป็นภาษาอังกฤษ Winds and blowing snow are creating whiteout conditions. Winds and blowing snow are creating whiteout conditions. แรงลมนะคะ แล้วพายุหิมะทำให้ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ เพราะทุกอย่างเนี่ยขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ นอกจากนี้ white out นะคะยังหมายถึงการเอาสีขาวทาทับลงไป เพื่อที่จะไม่ให้เห็นสิ่งที่เราเขียนผิดไปนะคะ อย่างเช่นปากกาลบคำผิดนะคะ เรามักจะเรียกกันติดปากกันว่าเป็น liquid paper liquid paper นะคะ แต่ถ้าเราเอาไปบอกนะคะว่าขอยืมปากกา liquid เนี่ยกับชาวต่างชาติเขาเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจเลยนะ งงเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า white out pen หรือว่าเป็น correction pen ก็ได้ค่ะ white out pen โอเค correction pen ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ เมื่อ white out หมายถึงขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ black out ก็จะหมายถึงมืดจนมองอะไรไม่เห็นเลยละค่ะ และนั่นก็คือ black out ค่ะ เหมือนเวลาไฟดับไงคะ black out ตอนกลางคืนอย่างเงี้ย โอ้โห มืดสนิท ร้อนก็ร้อนนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยพึงประสงค์สักเท่าไหร่ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอไปเล่นสไลด์สไลด์กันต่อนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามชมรายการมีข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษส่งกันเข้ามาได้เลย ขอบคุณด้วย CT Right Holding สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.